นะ แต่วันนี้เราแข่งเรือกันสองจังหวัด ยังครึ่งแม่น้ำไม่อยู่ของ ฝั่งบุรีรัมย์ จังหวัดสุรินทร์ นาคเบีย เจ้าแม่ประดูทอง กำลังไปอยู่ในช่วงถ่ายทอดสด นอนรออย่างเดียว คู่แรกวันนี้เราก็ไปในประเภทเรือพื้นบ้านครับ เรือท้องถิ่นครับสาวร่อนทองกับเหนือวาลีพนมชัย แล้วก็นครเทวีลำทอง แล้วก็จะตามด้วยนครยายเภาศรีเมืองปทุม เจอกับเทพนิมิตกระทิงแดง และจะตามด้วย55ไม่พาย สอนพายว่า วีทีสปอร์ต
ตอนนี้เรือก็กำลังจะ
จะพบกับพญาชาละวันสิงห์โล
ประกอบพิธีไหว้ท่านผู้ชมพร้อมประสอะไร
หลังจากนั้นก็จะเป็นรอบสลับกับสายน้ำครับ
พ่อนี่ชื่อเรืออะไรครับชื่อเรืออะไรครับชื่ออะไรนะ
พรยายเภา
อ๋อพรยายเภา
ครับ
อ๋ออันนี้กี่ฝีพายครับ55บอก
36
อ๋อ36 ฝีพาย
ครับเรือโลหะ
เรือโลหะเนาะเรือท้องถิ่นอ๋อเรือโลหะ
ทุกลำ
ครับเป็นเรือโลหะนะครับ
ลำไหนที่กรอกแล้วก็ไม่ว่า
36 ฝีพายโอ้เป็นนั่งทับอะไรมาเนี่ย
แต่ลำไหนที่ยังไม่ได้กรอกประวัติเรือที่เข้ารอบวันนี้ ให้มารับใบกรอกประวัติ ทุกลำครับ นะถ้าท่านไม่กรอกประวัติ จะออกทีวีไปทีวีเขาก็ไม่รู้อะไร นะฮะ โดยเฉพาะ น้องก๊อฟก็จะบอกว่าเรือไม่รู้สัญชาติ
เรือ36ฝีพายท่านผู้
เจ้าหน้าที่จาก
ก็จะมี ผลไม้ขนมหวานอาหารประกอบจะพิธีไหว้เซ่นไหว้แม่ย่านางตามธรรมเนียมปฏิบัติ
ควบคุมตัว
เจ้าพิธีก็จะประกอบจัด ตกแต่งผลไม้ครับเครื่องหวาน นำไหว้นะครับแม่ย่านาง
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
แต่ละลำก็จะปฏิบัติเช่นเดียวกันท่านผู้ชม
ปกติเราสิเสียเที่ยวเดียว ทางโฆษกประกาศแล้วว่า ถ่ายทอดสดไปเลย ไป
ต้อนรับขับสู้อย่างดีขออนุญาต ครับเชิญครับ บอก นายนครับ เชิญชวนทาง อำเภอเขม ครับลอยกระทงเดียวลอยถ้าจะให้ดีใครที่ยังไม่มีคู่ลอย ก็ไปลอย
อินโดนีเซียไม่ได้ ก็จะเอารายชื่อไปให้
ยาวเล็ก
30 ฝีพาย 12 ลำ แล้วเรือพายม้าเรือท้องถิ่นนะครับเข้าจำนวนครับ ฉะนั้น ก็ระเบียบชัดเจนแล้วจึงขออนุญาตแจ้ง ให้พี่น้องฝีพายครับ 5 ธันวาคมนะครับ
ครับแล้ว ก็เสาร์อาทิตย์หน้าครับก็ไปพบกันที่เทศกาลเที่ยวพิมายครับแข่งเรือวันที่ 17 12 ครับเสาร์อาทิตย์หน้า และเสาร์อาทิตย์ที่ 18 19 ครับอ่างเก็บน้ำเขาเต่าประจวบคีรีขันธ์ครับ หลังจากนั้น พวกเราก็จะม้วนกลับมาที่ยะโสธรครับ ก็ไม่ใช่ครับอย่ายะโสธรครับที่กุดชุมครับ นะแล้วก็อีกสนามหนึ่ง ก็หน้าวัดหลวงพ่อโสธรครับฉะเชิงเทราครับ นะฉะเชิงเทราก็น่าจะมีผมไปนั่งอยู่ตรงนั้นด้วยนะครับ
พี่ออสแล้วเนาะ
ครับ
ท่านนายกแบงค์ ณัฐพลนาคสุขครับท่านรองหนึ่งนะครับหญิงเหล็กใช่นะครับพี่น้องทางเทศบาลมอบหมายความไว้วางใจให้ ทีมงานจากทางตำบลการนำของท่านวีรวิทย์วีรยศพัฒน์ ผู้บรรยายก็พี่ออไม่เสร็จเลย
ศาล
บรรยายกันในวันนั้นครับ
ปักรักษาอยู่ตลอด เทวา อากาศเทวาพญานาคราช แม่นางธรณีแม่นางคงคา หลวงปู่อุดม มื้อนี้ลูกหลานทีมเรือพรยายเภา มาทานอยู่กับลูกนี้ ขอให้ดูแลรักลูกหลาน ให้ประสบผลสำเร็จ ความเจ็บก็อย่าได้ความไข้อย่ามีสิ่งใดในทางที่ดีก็ขอให้ สำเร็จเด้อ มื้อนี้ก็เอาอาหาร หวานข้าวมาสิ่งมาถวายขอจงมา รับ ประทานเสวยให้อิ่มหนำสำราญ แม่ย่านางขอเชิญขึ้นเรือเด้อมัน เดี๋ยวเฝ้าลงไปเรียบร้อยก่อน
ทุกๆฝ่ายครับทางเทศบาลตำบล กรไม่ว่าจะเป็นฝ่ายปฏิคม ก็บริการน้ำบริการ มาแต่เช้าแล้วมะนาวก็เปรี้ยวจริงๆไม่รู้เป็นยังไง เปรี้ยวเหมือนมะนาวที่บ้านผมเลยครับ
เป็นว่าเสร็จพิธีในการ
นครเทวีกับเทพบัลลังก์ทอง และจะตามด้วยพรยายเภา เจ้าพายุ ประมงเทวาจะพบเจ้าปู่เหล็กไหล และจะตามด้วยเรือไม้ขอหรือว่าประเภท40ใบพาย เจ้าแม่ประดู่เงินกับสิงห์สาคร และก็ เทพวชิรวิทย์ ราชสีห์เมืองปทุม จะเจอกับเทพ เนรมิต และตาม และหลังจากนั้นเรือเจ้าภาพสีสตึกจะพบกับ สิงห์ และหลังจากนั้นก็เรือโลหะจะพายกลับสายน้ำครับ รับทราบตามนี้ นำฝีพายลงเรือ แล้วขึ้นไปจุดปล่อยเลยเจ้าข้า ครับเรือทุกลำครับในประเภทท้องถิ่น
ทดสอบ
ได้แล้ว ครับ ก็ ตอนนี้ ตรงหน้าจุดปล่อย นะ
<laughs> ชาลี
มีดาราไม่ได้รับเชิญไปวนเวียนวนเวียนอยู่ตรงนั้นครับ
<laughs> ยี่สิอันนี้สอง
คือผักตบชวา
เยี่ยม
ถ้าบ้านผมก็เรียกผักปอดเลยครับ
สุดยอด รอแล้ว
ขออนุญาตแจ้งไปยังเรื่องคุณสมบัติ
นี่ เจอกันอีกแล้วสวัสดีมือ
ที่ผมได้นำเรียนไปแล้ว
ดีใจมากเลยเมื่ออยู่นู่น
ก็
<laughs> ดีใจสิ
ใช้ช้าง
มาเร็วๆกัน
เมื่อวานไม่ได้มา
เมื่อวานพี่ตะเลียงมาแต่อยู่ตรงนู้นนะครับ
นะครับเพราะว่า
ไงวันนี้ก็สู้ๆเต็มที่เนาะ ดีใจมากเลย
ยึดเอกสาร
เรียกมาเมื่อกี้บอกเห็นแต่คนที่วิ่งมาเลยนะ <laughs> วิ่งกันมาเลย
ห้ามวิ่ง
<laughs> ขอบคุณมากนะครับ
นะครับ
ขอบคุณ
คือจะต้องปฏิบัติตามเท่านั้น
ขอบคุณนะครับขอบคุณมากๆเลย
ถ้าท่านเอาฝีพายที่ไม่ใช่ เมื่อวาน ก็หมายความว่าท่าน
สู้ๆเด้อวันนี้ให้โชคดี
ระเบียบการแข่งขัน
โชคดีมากๆเลยวันนี้โชคดีโชคดี
นะครับ จึง
สุดยอดเลย
ขอให้ท่านได้รับทราบตามนี้ครับ นะครับ
ครับนครเทวี
ฉะนั้นท่าน มีอะไรกันคุยกันครับเราพี่น้องชาวเรือด้วยกันพูดคุยกันครับ
ท่านผู้ชม สุดยอด
ใจกันเพราะเราจะเจอกันอยู่เรื่อยๆครับในการหน้าเทศกาลการแข่งขันเรือยาว
บ้านเรานะท่านผู้ชม กำลังใจด้วยเด้อ หนึ่งสอง ดีดีมากหนึ่งสอง สุดยอดเลย ผม
ก็ขอเรียนให้ทราบครับ
นำสู่ฟินำสู่เรือ จะได้เวลาแข่งขันแล้วท่านผู้ชม
ถ้าไม่รู้จะออกทางไหนครับ ก็ให้ออกตรงที่ทางเข้าไปอะไรครับ ครับครับ หกลำครับ รถแรกแล้วก็จะตามชิงชนะเลิศถ้วยพระราชทาน แต่ถ้าใครแพ้สองเที่ยว ก็ได้ชิงเหมือนกันครับ ชิงที่สาม
ครับ